สวัสดีค่ะ พบกับป้อมเปิ้ลชวนทำกินนะคะ จากร้านขนมหวานบ้านอั่งเปาค่ะ วันนี้เปิ้ลกับยายป้อมจะมาชวนทำ หม้อแกงถั่วแสนอร่อยของร้านนะคะ จะเป็นยังไงมาติดตามชมกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ ไข่ไก่
ถั่ว
กะทิ
เลาะ
และตัวเอกสำคัญคือถั่วเราะ จากนั้นเราจะมาเริ่มลงมือกันเลยนะคะ เอาถั่ว อันนี้เนี่ยอุปกรณ์สำคัญของเราเลย ปั่นกันไป ปั่นกันไปเลยเนาะ เราคนสมัยใหม่ ไม่ต้องตำแบบคนสมัยก่อนกันแล้วเนาะ
อ่า
<laughs> มันกระเตือนเนี่ยเหรอ
ใช่
<laughs> ใส่ไปเลยนะจ๊ะ ใส่ไปเลยจ้ะ เอา ใส่กันไปเลยเนื้อเน้นๆ มันอร่อยตรงนี้
รับประกันร้านขนมหวานบ้านอั่งเปาไม่มีแป้งเจือปนค่ะ
ตามด้วยกะทิ ไม่ได้ค่าโฆษณานะ ใส่ไปเลยจ้า
อืม
นี่นะจ๊ะ พอปั่นออกมาแล้ว เนื้อที่เราได้มันจะนวลเนียนแบบนี้เลย ลองเทกันดูนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นความเนียนไหม ต่อไป เราก็จะใส่ ไข่ไก่ที่เราตอกไว้แล้วนะจ๊ะ ลงไปเลย จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาล ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ไปปั่นกันต่อ เอาปั่นออกมาแล้วเนื้อที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่แล้วนะผสมกันเลย ผสมกันลงไปเลย นะ นะจ๊ะ ผสมรวมกันไปเลย เนื้อที่ได้มันก็จะนวล เนียนแบบนี้เห็นไหม หลังจากที่เรา ทำการกวนไปแล้วให้มันผสมให้เข้ากันเนาะจากนั้นหลังจากนี้เราจะเอาไปอบกัน นะไปแล้วนะตามมาตามมาเด้อ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จเนาะ นี่จ้าใกล้จะสุกแล้วนะ ลองดูนะเห็นไหม ขนมมันก็จะฟูขึ้นมาขอบมันก็จะเกรียมนิดๆนะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเราจะมาย่างหน้าของขนมกัน จ้ะ หลังจากเมื่อกี้ที่เราเห็นของข้างในเตากันแล้วเนาะหน้ามันก็จะสวยแล้วเราก็ต้องปรับโหมดไฟ ปรับให้มันเป็นการย่างหน้า เปิดเวลาต่ออีกนิดนึงเพื่อให้หน้ามันเกรียมสวยเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเนาะ อบออกมาเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ รอให้หายร้อนก่อนแล้วเราจะไปตัดกันจ้า หลังจากที่ขนมเราเย็นแล้วเนาะจากนั้นเราก็มาทำการตัดขนมกัน ทำไมถึงตัดชิ้นเท่านี้ เพราะว่าที่ร้านขายชิ้นขนาดนี้ชิ้นละ10 บาทเนาะ ก็เลยทำการขนาดเท่านี้ แทน ตัดเสร็จแล้วเนาะ อุปกรณ์ช่วยเหลือของเรา นี่จ้า เอามาจัดเรียงให้เรียบร้อย นี่นางเอกของขนมหม้อแกง ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยหอมเจียวนี่นะ จ้ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว นี่เลยพร้อมเสิร์ฟ เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการขนมหม้อแกงถั่วจากร้านขนมหวานบ้านอั่งเปา แล้วมาพบกันใหม่กับพวกเรา ป้อมเปิ้ลชวนทำกินในครั้งหน้านะคะ เราจะมาทำอะไรมาติดตามชมเรานะ สวัสดีค่ะ